ใช้งานฉันสิฮานซู นายอยากให้ฉันใช้งานนายอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ เพราะฉันรู้ว่านายมีเป้าหมายที่แตกต่างจากคนอื่นๆ นายมักจะมองการไกลเสมอและลงมือทำโดยไม่หยุดหย่อน แม้ฉันจะมั่นใจเรื่องนั้น ตอนที่เขาสู้กับจินเทซองและนักเลงพวกนั้น แทนที่จะโจมตีเจ้าพวกนั้นด้วยกำลังที่เหนือกว่า เขาก็ไม่ได้ฆ่าพวกนั้นสักคนเดียว แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่จะย้อนมาแทงข้างหลังเขาในภายหลัง แม้ตอนที่แท่นบูชาโผล่ขึ้นมา ไม่ว่าคนอื่นจะมองยังไง เขาก็สามารถจัดการกับคนพวกนั้นได้ด้วยกำลัง แต่เขาไม่ทำ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนายถึงไม่ฆ่าคนอื่นๆ ใครก็สามารถรู้ได้ว่านั่นไม่ใช่นิสัยของนาย ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นใช้ฉันสิ ฉันยอมที่จะมือสกปรกแทนนายเอง โดยแลกกับการที่นายต้องพาฉันไปด้วย หรือไม่ก็ยอมให้ฉันติดตามนาย หลังจากที่นายจัดการเรื่องต่างๆ ด้วยวิธีการนั้น ครั้งนี้มันไม่มีทางเลือกอื่นที่ฉันจะจัดการเจ้าพวกนั้นได้ นายก็เลยติดร่างแหเข้าไปด้วย แต่ฉันจะไม่ให้อะไรเกิดขึ้นกับนายแน่ ครั้งหน้ามันจะไม่เป็นแบบนั้น ฉันสัญญา ลองคิดดูอีกสักครั้งเถอะ มันจะมีผู้คนอีกมากมายที่เข้ามาขวางทางนาย เพียงเพราะนายโดดเด่นกว่าคนอื่น เพราะงั้นสำหรับคนที่จะเข้ามาขวางทางนาย ฉันจะจัดการและกำจัดพวกมันให้หมดทุกคน เพื่อที่นายจะได้สนใจเพียงเป้าหมายของนายเท่านั้น โดยแลกกับการให้ฉันติดตามนายและแข็งแกร่งขึ้น เมื่อฮานซูแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันเองก็จะแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกับเขา ถ้านายบอกเป้าหมายของนายให้ฉันฟัง ฉันจะได้ช่วย ถ้านายยอมให้ฉันติดตามนาย ฉันจะตกลง นายจะทำยังไง ถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่จะทำให้นายมาร่วมกับฉันไม่ได้ อย่างเช่น ถ้านายโดนบังคับให้ตามฉันไม่ทันล่ะ นี่คือสัญญาณสินะ แปลว่ามันยังมีอะไรบางอย่างในการฝึกสอนรอบสอง ถ้างั้นฉันจะทำตัวให้แข็งแกร่งขึ้นและไปหานายเอง ให้นายยอมรับฉันเป็นคู่อีกครั้ง ลงไป บ้าจริง เขายังปฏิเสธอีกอย่างนั้นเหรอ คังฮันซู ขอโอกาสให้ฉันอีกครั้งเถอะ ให้ฉันได้ชดใช้ในความผิดที่ฉันได้กระทำลงไป ได้โปรดใช้งาน อย่าได้เข้าใจคำพูดของฉันผิดไป พรุ่งนี้มาเจอฉันอีกครั้ง เพราะตอนนั้น monster ข้างล่างจะไม่อยู่ที่นั่น หา เพราะงั้นไปเก็บ rune ข้างล่างนั้นให้หมด นายฆ่า10คนนั้น นายควรได้ rune ไป นั่นน่าจะพอดี ครั้งหน้าไว้เจอกันด้วยรอยยิ้มอีกครั้งเถอะ ฉันขอออกไปก่อนล่ะ ลาก่อน ฉันก็ยังไม่มั่นใจเรื่องเจ้าหมอนี่หรอกนะ แต่หลังจากนี้ฉันต้องใช้เขา แล้วถ้านายย้อนกลับไปช่วยเหลือมนุษยชาติ แต่ว่ามันจะต้องมีคนที่เข้ามาขวางทางนาย จงหาคนที่จะลงทัณฑ์พวกมัน เพื่อให้คนคนนั้นมาทำหน้าที่แทนนาย ผู้ลงทัณฑ์ กลุ่มกำลังสำคัญที่ราชาครอบครอง ไม่เพียงแต่อลิส เขายอมมือสกปรกแทนที่ราชา และช่วยให้ราชาเข้าใกล้เป้าหมาย ฉันเองก็เคยเป็นผู้ลงทัณฑ์มาก่อน ฉันเองก็เคยคิดจะใช้งานเอ็นวีอาริน แต่ฉันจะมอบโอกาสนี้ให้เขา ฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะเชื่อใจซังจินได้แค่ไหน แต่เมื่อการฝึกสอนรอบสองเริ่มขึ้น ทุกคนที่นี่จะกระจัดกระจายออกไปอยู่ดี และเมื่อมันเป็นแบบนั้น เขาอาจจะไม่คิดแบบเดิมอีกแล้ว แต่ด้วยรูนจำนวนเท่านี้ และของว่างของสีอมควัน 8 ตัว ถ้าฉันมีผู้ลงทัณฑ์ที่มีประโยชน์แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนแล้วนะ แต่ว่าถ้ามันล้มเหลวก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ฉันต้องตั้งสมาธิกับการหาชิ้นส่วนลับ ฉันจะรวบรวมและกำจัดพวกมันในคราวเดียว มาดูกันว่าฉันจะได้อะไรบ้าง เงื่อนไขการได้มาของชิ้นส่วนลับชิ้นที่2ก็ง่ายๆ ก่อนที่อสูรกินเนื้อจะทำลายเสาและออกมาอาละวาด ล้มมันซะ เพราะเงื่อนไขมันไม่ใช่แค่ต้องล้มมันให้ได้ ภารกิจลับสำเร็จ นี่มัน แหวนของราชาแวมไพร์นัวมาฮา เจเวราชาคลั่ง ฉันสงสัยอยู่เลยว่านางไปได้ของสิ่งนี้มาจากไหน เพราะแบบนี้นี่เองก็เลยไม่มีใครได้มันมางั้นสินะ แหวนของนัวมาฮา artifact มีการแบ่งระดับด้วยวิธีการที่หลากหลาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสีของพวกมัน artifact ธรรมดาไม่มีทางมีค่ามากกว่า artifact ที่มีสีระดับสูง แต่ว่ามันก็มักจะมีข้อยกเว้นเสมอ เหมือนที่นักเดินทางสามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยรูน artifact ประเภทเติบโตจะสามารถดูดซับรูนและเปลี่ยนสีได้ ในกลุ่มไอเทมเหล่านั้น ชิ้นที่คู่ควรแก่การมีไว้ก็คือ ซีรีส์ตัวเลข เลขตัวเดียวเบอร์ 9 แหวนของนัวมาฮา artifact ที่เป็นสัญลักษณ์ของคลีแมนไทน์ด้วยชื่อซีรีส์ตัวเลขแปลว่ามันไม่ได้มีเพียงชิ้นเดียว แต่ในอดีตคลีแมนไทน์เป็นเพียงผู้เดียวที่ครอบครองแหวนของนัวมาฮา มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเขาไปโดยปริยาย ต่อหน้าของเขาผู้มีอำนาจ 8 อย่างที่ถูกใช้งานด้วยน้ำมือของเขา ผู้คนก็แตกสลายกลายเป็นชิ้นๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะได้ artifact ชิ้นนี้มาครอบครอง เยี่ยมไปเลย ดูจากความยากกว่าจะได้มันมา ฉันก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของธรรมดาที่จะโยนทิ้งไปได้ แต่เลขตัวเดียว แหวนของโนมาฮาไร้สี ปัจจุบันปลดล็อกความสามารถเดียว แหวนของโนมาฮาว่ากันว่ามันมีความสามารถ8อย่างสินะ แต่ตอนนี้มันยังอยู่ในระดับที่ไร้สี แหวนของโนมาฮายังสามารถปลดล็อกได้แค่ความสามารถเดียวนั้นสินะ ความสามารถทำลายล้าง ปิดใช้งานความสามารถของเป้าหมาย รวมถึง skill ติดตัวด้วย เราต้องสัมผัสเป้าหมายโดยตรง และเมื่อครบเวลาผลลัพธ์ของมันจะหายไปเอง ระยะเวลาของความสามารถทำลายล้าง 0.00 แม้ว่าจะสามารถสลายความสามารถของเป้าหมายได้ แต่การจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ คังฮันซูพละกำลัง 84.3 ความแม่นยำ 85.8 พลังกาย 42.1 ประสาทสัมผัส 42.2 พลังเวท 22 ต้านทานเวท 13 อย่างน้อย ค่าสถานะของฉันก็ต้องถึงระดับไร้สีสักค่าหนึ่ง แปลว่าฉันจะต้องใช้รูนเวทจำนวนมาก ส่วนเรื่องการปรับสมดุลเอาไว้ที่หลัง ฮันซู ฉันได้ยินจากซางจินแล้ว นายสังหารเจ้าอสูรกินเนื้อตัวนั้น แท่นบูชามัน 00.00 หายไปแล้ว ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันจะรับผิดชอบจัดการมันเอง นั่นสินะ แปลว่าเขาทำสำเร็จอย่างนั้นเหรอ การเชื่อใจเขาก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ผิดสินะ ยังพอมีเวลาเหลือก่อนบทฝึกสอนรอบถัดไปจะเริ่ม เพราะอย่างนั้นไปล่ากันต่อเถอะ ฮันซู ฉันอยากจะขอแยกทางกับนาย ฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่เคียงข้างนายในตอนนี้ และพอฉันอยู่ข้างนาย ฉันก็จะเอาแต่พึ่งพานาย ยังดีที่ซางจินเสนอให้ฉันไปกับเขา ฉันรู้กลุ่มของเขามีคนอีกนะ ยินดีต้อนรับเสมอนะ ทุกๆคนจะต้องดีใจแน่ๆ เพราะพวกนั้นกำลังเป็นห่วงเธอเหมือนกัน ถึงจะน่าเสียดาย แต่การแยกทางกันในตอนนี้ก็คงจะดีที่สุดแล้ว ยังไงตอนที่บทฝึกสอนเริ่ม เราก็ต้องแยกทางกันอยู่แล้ว แต่การที่เธอรู้ที่รู้ทางของตัวเองก็ดีแล้วละ เป็นการตัดสินใจที่ดีเลยทีเดียว หือ รอเดี๋ยว ครั้งหน้าที่เราเจอกัน ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ไว้พบกันใหม่นะ ได้เลย แล้วเจอกัน ซางจิน นายขอให้ฉันใช้งานนายใช่ไหม ฉันจะบอกนายอีกอย่างหนึ่ง ถ้านายตั้งใจแบบนั้นจริงๆ ทางเลือกเป็นของนาย อาทิตย์ต่อมา พวกคุณรอกันมานานแล้วสินะ บทฝึกสอนรอบที่2ก็เริ่มขึ้น <laughs> พวกเจ้าเหลือกันเยอะกว่าที่คิดนะ แต่ใครสนล่ะ ข้าคาดหวังไว้มากขนาดนี้อยู่แล้ว <laughs> ถ้างั้นเรามาเปลี่ยนสถานที่กันก่อนดีกว่า อะไรกัน มีแสงโผล่มาใต้เท้าเรา ท่า เริ่มแล้วสินะ นี่เราอยู่ที่ไหน มากันครบแล้วใช่ไหม ก่อนจะเริ่มบทฝึกสอนรอบที่2มานับจำนวนหัวกันก่อน นับจำนวนงั้นเหรอ นับจากนี้ต่อไปจงทำให้ ห้องนี้เหลือแค่7คน และจากนั้นเราค่อยคุยกันต่อ บ้าจริงห้องนี้มี8คน ข้าก็ไม่ติดใจหรอกนะ หากพวกเจ้าจะเหลือกันน้อยกว่านั้น ในแต่ละห้องจะมีสถานการณ์ที่ต่างกัน แต่พวกเจ้าควรจะเริ่มเหมือนๆกันใช่ไหมล่ะ ลองหาทางเอาเองกันนะ ว่าแล้วเชียว มันไม่มีทางง่ายๆแบบนี้หรอก เราจะเอาไงดี อาวุธแปลกๆที่หน้าตาเหมือนเข็ม หมอนั่นมันฮานซู ฉันไม่ได้เห็นว่าเขาเก่งกาจแค่ไหน แต่เขาจะต้องมีค่า ไม่ว่ายังไง คนที่เหลือก็ต้องร่วมมือกัน แปลว่ามีคนต้องออกไปใช่ไหม งั้นเราคงจะมองข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้หรอกนะ ทำไมเราไม่มาแนะนำตัวกันก่อนล่ะ แล้วมาวัดกันว่าแต่ละคนมีความสามารถกันมากแค่ไหน งั้นฉันก่อน พวกนายคงเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้กันครั้งแรกใช่ไหม ฉัน แดชอน ฉันไม่คิดว่าจะมี skill ไหนในที่นี่เอาชนะฉันได้ ไม่ได้จะอวดหรอกนะ นี่มันวิชาปราณ skill จาก rune ที่ใช้เวทเสริมค่าสถานะ และเราสามารถเสริมพลังให้กับอาวุธด้วยการเคลือบเวทไว้แบบนั้นได้ วิชาปราณเป็น skill ที่ถือได้ว่าดีทีเดียว แต่ใดๆก็ตามที่เขามีก็ไม่ได้ส่งผลมากนัก อ๋อมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยล่ะ แต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยล่ะนะ หากเอาเรื่อง skill มาอวดกันแล้วก็ฉันน่าจะได้เปรียบนะ ฉันคังมินมี skill รักษา ฉันฮานชอนมี skill ต่อสู้ พวกคุณจะบอกว่ามีใครสักคนจะต้องถูกฆ่างั้นเหรอ เรามากันเป็นครอบครัวเพราะงั้นเราเว้นพวกเราไว้ด้วยเถอะ สาวน้อย พี่ว่าน้องยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยนะ นายพูดเรื่อง skill ขึ้นมาใช่ไหม ฉันชื่อจีมิน ความสามารถของฉันจะแสดงให้เห็นเดี๋ยวนี้แหละ หือ จะเดินเข้ามาทำไม เดินเข้ามาแบบนั้นเดี๋ยวได้เสีย โชคดีจริงๆ มันไม่ได้ drop ทุกครั้งหรอกนะ แหมแหม ขอรับไปแล้วนะ ส่วน rune อื่นๆ เอามาแบ่งกันเถอะ ง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ เยนั่นมันบ้าชัดๆ ฉันควรระวังตัวไว้ เพราะคนโง่ที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น อะไรอะไรก็เลยง่ายขึ้น เพราะจำนวนคนที่ตายในอดีตเปลี่ยนไป อะไรต่างๆก็เลยเปลี่ยนไปด้วย และมันก็เริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วสิ เหลือ7คนก่อนใครเลยนะ ไหนดูซิ เยี่ยม งั้นข้าจะอธิบายเลยก็แล้วกัน ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นก่อน ที่แห่งนี้คือเส้นทางสู่สวรรค์ งานของพวกเจ้าก็ง่ายๆ แค่ต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นเวลา3เดือน และไปให้ถึงพื้นที่ภูเขาไฟที่อยู่ใจกลางชั้นที่2 นั่นคือเป้าหมายแรก เมื่อพวกเจ้าผ่านบทฝึกสอน โลกแห่งการผจญภัยจะเปิดรับพวกเจ้าอย่างเต็มที่ ขอให้โชคดี เราน่าจะต้องเดินทางไปด้วยกันสักพัก งั้นเรามา อะไรของหมอนั่นน่ะ ทำไมต้องรีบขนาดนั้นด้วย เดี๋ยวนะ สะพานมันกำลังถล่ม วิ่งแล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว เมื่อกี้ข้าไม่ได้บอกสินะ ทางเดินบนเกาะล่างๆจะพังลงเรื่อยๆ และสะพานจะพังเร็วเป็นพิเศษ เพราะงั้นระวังด้วยล่ะ ลืมเรื่องแบบนั้นได้ยังไงวะ นั่นนายจะไปไหน ไอเวรต่อต้านสังคมนี่ งั้นเราก็ตามเขาไปกันก่อนไง อะไรนะ ใครจะรู้ดูจากความมั่นใจของเขา เขาน่าจะรู้ว่าจะต้องไปที่ไหนก็ได้ เราเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่เจอสะพานอีกเส้นเลย เขารู้แน่นะว่าต้องไปที่ไหน ฉันก็ไม่รู้หรอก อย่ามาถามฉันสิวิ่งแมลงพวกนี้นี่ เอ้า อะไรเนี่ย เราได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว และมันก็ไม่มีอะไรเลย เรายังต้องเดินไปอีกนานแค่ไหน นายเอาแต่กินอะไรมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้เป็นผลของยาต้านพิษ ถ้านายกินมันเข้าไป เปลือกต้นโอ๊ก ต้านพิษของอะไร นายจะทำอะไรนะ่ะ นี่นายรู้ได้ยังไงว่ามันจะโจมตีมา พลังพิเศษน่ะ พลังพิเศษ ทนทานจริงๆ งูลูนิกโตเต็มวัย งูที่จะเปลี่ยนนิสัยไปตามสัญลักษณ์รูนบนหัว รูปแบบจะเปลี่ยนไปแบบสุ่ม ทำให้คาดเดาพฤติกรรมไม่ได้ บ้าจริง พวกมันโจมตีโดยไม่ให้เวลาเรารักษาตัวเองเลยแฮะ เจ้าคนที่ชื่อฮานซูบอกเทคนิคจัดการมันให้กับเรา แต่ถ้าเป็นแบบนี้ร่างกายของเราทนไม่ไหวแน่ และที่สำคัญกว่านั้น แล้วทำไมพวกคุณถึงไม่มาช่วยกันต่อสู้ล่ะ หยุดเอาแต่หลบข้างหลัง แล้วออกมาต่อสู้แนวหน้าสิเฮ้ย ขอโทษครับ ได้โปรดเข้าใจด้วย ผมมีคนที่จะต้องปกป้อง ก็เลยเอาตัวไปเสี่ยงไม่ได้ บ้าจริง ถ้ามีครอบครัวแล้วมันทำไมล่ะเว้ย พวกเราตรงนี้ก็พยายามจะไม่ถูกฆ่าเหมือนกันนะ แล้วนายล่ะมีอะไร นายไม่ได้มีครอบครัวให้ปกป้องนะ ก็แปลว่าคุณคงจะปล่อยให้ผมบาดเจ็บระหว่างต่อสู้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ หรือคุณคิดจะรักษาให้ผมงั้นเหรอ แล้วดาบที่เหน็บไว้มีไว้ประดับเหรอวะ ก็นะ ในเมื่อนายเป็นผู้รักษา ขอบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณอยากให้ผมรักษาแล้วก็คุณต้องจ่ายด้วยรูนพละกำลัง3ชิ้น หรือรูนความคล่องตัว 1.5 ไม่ก็รูนมานา1ชิ้น ไอ้เวรนี่ แล้วเธอจะปล่อยให้พวกนี้เป็นแบบนี้ต่อไปงั้นเหรอ แล้วทำไมล่ะ งั้นช่วยรับรูนนี่ไว้ และรักษาภรรยาของผมที ยินดีครับ จริงเหรอเนี่ย มีแค่ฉันที่คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้มันบ้าบอคอแตกงั้นเหรอ ทำไมเอาแต่ยืนนิ่งแบบนั้นล่ะ รีบๆเดินต่อไปสิ ไอเวรนี่ก็วางท่าเพราะว่ามี skill รักษา ซวยชะมัด ทำไมต้องมาเจอคนพวกนี้ด้วย ชอน นายได้ยินฉันไหม จองวานชอน ฝั่งของนายเป็นยังไงบ้าง อย่ามาถามเลย แล้วทางนั้นล่ะเป็นยังไง ทางเราก็ไม่แย่เท่าไหร่ ดูเหมือนว่าชั้นบนๆจะมีทีมช่วยเหลืออยู่ เพราะงั้นหาทางขึ้นไปข้างบนให้ไวที่สุดก็แล้วกัน หาคนที่ดูจะมีประโยชน์มาด้วยนะ ก็อยากทำอยู่หรอก เราต้องเพิ่มกำลังของเราใช่ไหมล่ะ สู้ๆกันแล้วกัน ฉันไม่รู้ว่าในคนกลุ่มนี้จะพาใครไปด้วยได้บ้าง คนที่อ้างว่าตัวเองมีพลังพิเศษ เยคนเสียสติที่ถือดาบ ไอ้ขี้ขลาดที่ใช้อาชีพหมอมาอ้าง ครอบครัวไร้ประโยชน์ การเอาชีวิตรอดต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดจำได้ไหม ตอนนี้เอาไว้ก่อนกันแล้วกัน ไว้เจอกัน มันเร็วเกินไปที่จะมีคนที่ปลุกพลังของราชาขึ้นมาได้ ความสามารถบางส่วนของราชา ที่ราชาทุกคนอย่างอีเลสและราชาคลั่งล้วนมีกัน คือความสามารถในการนำกลุ่มและตั้งตัวเป็นราชา ราชาจะมอบสัญลักษณ์ประจำตัวให้แก่สมาชิกของกลุ่ม และสัญลักษณ์นั้นจะทำให้พวกเขาเชื่อมหากันได้ ทำให้สมาชิกกลุ่มสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้ ถึงคนที่ราชาเรียกหาได้จะมีจำนวนจำกัด แต่ในตอนนี้พวกเขาต้องกำลังยุ่งกับการหาสมาชิก และถ้าฉันอยากจะแข่งกับพวกเขา ฉันเองก็จะต้องพยายามให้มากขึ้น ยังไงซะ ถ้าเราอยากให้คนอื่นเชื่อฟังเรา เราก็ต้องแข็งแกร่งให้มากพอ โอ้ ดูเหมือน monster จะลดจำนวนลงเรื่อยๆแล้วนะ เราออกจากดงของพวกมันแล้วใช่ไหม ซึ่งแปลว่า เราใกล้จะถึงรังของงูรูนิกายพันธุ์แล้วสินะ ในที่สุดฉันก็เข้าใกล้เป้าหมายที่มุ่งหน้ามาที่นี่แล้ว ช้าก่อน เราต้องสู้กับมันจริงๆเหรอครับ ผมไม่คิดว่ามันจะโจมตีเราถ้าเราไม่เข้าไปใกล้ ทำไมเราไม่ไปจากที่นี่กันเฉยๆล่ะครับ นายจะไปไหนก็ตามใจ ฉันจะสู้กับมันคนเดียวเอง ฉันไม่สนว่านายจะเป็นคนแรกที่ไปถึงข้างบนนั่นหรือเปล่า ไม่ครับ คือว่าเราควรจะไปด้วยกัน แล้วทำไมคุณต้องทำอะไรโง่ๆแบบนั้น ดูเหมือนนายจะเข้าใจอะไรผิดไปนะ ฉันไม่ได้เดินทางร่วมกับพวกนาย เราแค่เดินทางไปทางเดียวกัน และนี่ก็คงได้เวลาแยกทางกันแล้ว งั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ละนะ อะไรนะ่ะถ้างั้น แล้วใครจะสู้ ฉันหมายถึงเราบังคับให้เขาไปกับเราไม่ได้ หรือพวกคุณจะรอเขาอยู่ที่นี่ล่ะ คือ ไปกันเถอะ เขาหัวแข็งเหมือนที่ฉันได้ยินมา แต่ฉันจะปล่อยเขาไว้ไม่ได้ จะไม่มากับเราด้วยล่ะครับ ถ้าคุณคิดจะโน้มน้าวเขาก็เปลี่ยนใจเถอะครับ ทำไมล่ะ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกๆคนต่างได้รับการรักษาจากผม แต่เขาไม่ได้ให้ผมรักษาเลย ทำเอาขนลุกเลย ราวกับว่าการสู้ในสนามรบเป็นแค่กิจวัตรของเขา คนแบบนั้นไม่ใช่ประเภทที่จะฟังคนอื่นหรอกนะ และจากที่ผมเห็น เขาไม่ใช่คนที่จะมีชีวิตยืนยาวเท่าไหร่ น่าเสียดายคนที่มีความสามารถขนาดนั้น แต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ เขาเองก็ควบคุมยากแล้วนะ มันหลบฉันตอนที่รูนเวททำงาน แต่เมื่อรูนเวทคล่องตัวทำงาน มันจะเข้ามาโจมตี มันรวดเร็วและแข็งแกร่งกว่างูเกต แต่ก็ยังไม่เท่าอสูรในกรงตัวนั้น ขณะที่มันโจมตีรูนของมันก็จะเปลี่ยนเป็นรูนต้านทาน ทำให้ความเสียหายอ่อนลง การต่อสู้ยืดเยื้อก็ไม่ได้ทำให้ฉันเสียเปรียบอะไรแต่ว่า วิธีการจัดการมันก็ง่ายๆ เล็งที่กิ่งไม้ที่อยู่จุดศูนย์กลางพื้นที่โปกด้านล่างรัง ไม่ต้องสนใจงูและเล็งไปที่จุดนั้นก่อน มันจะเลิกป้องกันตัวเองและกลับไปปกป้องรังก่อน เสร็จฉันละจบเร็วกว่าที่คิดแฮะ ไข่ของงูกินรูน เทียบกับตัวโตเต็มวัยแล้ว เจ้านี่ตัวนิดเดียวเองแฮะ งูกินรูนวัยเยาว์แต่เจ้าตัวนี้มีความสามารถพิเศษ มันจะกินรูนและคายออกมาในทันที เอาเลยกินเข้าไป มันจะกินรูนอะไรก็ตาม3ชิ้น และคายรูนออกมา2ชิ้นตามที่เจ้าของต้องการ การเสียรูน3ชิ้นเพื่อรูน2ชิ้น อาจจะดูเหมือนเสียประโยชน์สำหรับคนอื่น แต่เราสามารถเลือกรูนที่ต้องการได้ การได้รูนที่ตรงค่าสำคัญกับฉันมากกว่า เก่งมาก กินเข้าไปเลย ตอนนี้ฉันต้องเน้นไปยังการเพิ่มค่าต้านทานทั้งเวทและกายภาพ ไปพักได้ ด้วยเจ้านี่ฉันจะสามารถทำตามเป้าหมายได้ ถ้างั้นเดินทางต่อเลยดีไหม เรากำลังจะไปที่ไหนล่ะคะคุณพ่อ เบาเสียงลงหน่อย แผนที่เกาะที่เราได้มาตอนที่ออกจากห้อง มันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก เราจะเดินไปนู่นมานี่โดยไม่คิดไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรอยู่แถวนี้บ้าง มีที่ไหนที่เราจะไปได้อย่างปลอดภัยบ้าง ถ้าหากพวกเขาทิ้งพวกเราแล้วก็ ที่รัก ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอยู่ทางนั้น ล่ะ หรือว่าจะเป็น monster หรือว่านักผจญภัยคนอื่น หลบหลังฉันไว้นะ คังฮาซู คุณกลับมาแล้ว พวกคุณมาทำอะไรแถวนี้ คุณกำลังหนีจาก monster นั่นแหละครับ ฉันจัดการมันไปแล้ว จัดการไปแล้ว แถมยังมีบาดแผลแค่นี้เนี่ยนะ มันยังไม่ได้ผ่านไปนานขนาดนั้นเลย แล้วคนอื่นๆล่ะ คนพวกนั้น พวกคุณพูดว่าอะไรนะ ที่บอกว่าไสหัวไป ถ้าเราแยกกัน มันจะเป็นอันตรายไม่ใช่เหรอครับ พวกเราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเอง งั้นคุณคิดจะให้พวกเราแบกไปตลอดทางเลยงั้นเหรอ คิดจะนั่งสบายๆไปตลอดเลยหรือยังไง คือว่าที่เขาพูดมาก็ไม่ได้ผิด ในเมื่อผู้เล่นที่เก่งออกไปจากทีมแล้ว การพาคนที่ไม่มีประโยชน์ไปกับเราด้วย ก็มีแต่จะทำให้เป็นภาระ ผมไม่สนหรอกว่าผมจะได้รุนจากใคร แต่ผมคิดว่าผมควรจะอยู่กับคนแข็งแกร่ง พวกเขาพูดแบบนั้นแล้วก็แยกทางไป แถมยังปิดทางไม่ให้เราตามไปได้อีก ไอสารเลวพวกนั้นกล้าดูถูกคนแบบเรา เดี๋ยวสิ แล้วคุณจะไปไหนล่ะ คนอายุมากกว่ากำลังพูดอยู่นะ เราต้องรีบไปเพราะเราเสียเวลาไปมากแล้ว ที่รัก เราน่าจะ พวกคุณจะทำอะไรนะครับ คุณบอกว่าคุณไม่เคยอยู่กับเราตั้งแต่แรก เพราะงั้นเราก็จะไปตามทางของเรา พูดอะไรออกมาได้ เอาเถอะ มันก็ไม่สำคัญอะไรหรอก ตามใจ ในเมื่อเราจะต้องสู้คนเดียวอยู่ดี ถึงมันจะลำบาก แต่ก็เพราะเรื่องนี้ค่าสถานะของฉันก็เลยเพิ่มขึ้นมาก ถือว่าดีแล้วที่ฉันเพิ่มค่าต้านทานไว้ก่อน คังฮันซูพละกำลังไร้สี 0.03% พลังกาย 88.8 ความแม่นยำ 84 ประสาทสัมผัส 85.1 พลังเวท 58.4 ต้านทานกายภาพ 32 ต้านทานเวท 32.7 เพราะสองค่านี้ทำให้ฉันต่อสู้ได้ง่ายขึ้น เอาพวกที่เหลือมันทำอาหารดีไหมนะ ว้าว เขาแข็งแกร่งสุดๆไปเลย น่าทึ่งมากๆ คอยยังชั่วที่เขาไม่ได้สนใจพวกเรานะ พวกเราควรจะสู้ด้วยไหมนะ ใจเย็นก่อน แชร์เงิน การเข้าไปยุ่งโดยไม่จำเป็น เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเลยนะ แค่เราได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็ถือว่าเป็นพรจากพระเจ้าแล้ว เพราะงั้นเราต้องทำตัวปลอดภัยไว้ก่อน ค่ะ ตามเขากันต่อเถอะ เขากำลังจะไปไหนนะอุโมงค์งั้นเหรอ นี่คือปลายทางอย่างนั้นเหรอ เรารอดแล้ว ในที่สุดเราก็รอดมาได้แล้ว ที่รักแชร์เงินยอดมาก หมอนั่น รอดมาได้อย่างปลอดภัย แถมยังสภาพดีอีกด้วย แปลว่าข่าวลือที่เขาสู้กับอสูรกินเนื้อเป็นเรื่องจริงสินะ ทั้งที่มาสายแต่กลับเสียงดังจริงนะ ยังไงก็ตาม พวกเจ้าเป็นกลุ่มสุดท้าย ดังนั้นข้าจะปิดประตู ทีนี้เรามาเริ่มงานหลักของเราเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ท่าเทียบเรือชั้นที่1 เหลือประมาณ 75 คนอย่างนั้นสินะ ดีมาก โชคดีที่พวกเจ้าไม่ตายกันมาก นี่คืออีเวนต์พิเศษการต่อสู้เพื่อชิงตั๋ว พวกเจ้าจะใช้ตั๋วเหล่านี้เพื่อย้ายจากเกาะชั้นที่1ที่กำลังจะถล่มไปยังเกาะถัดไป แน่นอนว่าบางเกาะอาจจะเต็มไปด้วย monster หรือล้อมไปด้วยลาวา แต่หากว่าพวกเจ้าโชคดีพอ เจ้าจะได้ไปอยู่ที่ใจกลาง หรือเกาะทางตอนใต้ที่เต็มไปด้วยสมบัติ แต่การไปที่นั่นเฉยๆคงจะไม่สนุกใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเราจึงมีกฎสักเล็กน้อย เรือแต่ละลำสามารถขึ้นนั่งได้3คน แต่พวกเจ้าต้องใช้ตั๋วอย่างน้อย3ใบ แต่ว่าถ้ามีคน3คนใช้ตั๋ว3ใบ พวกเจ้าจะกระจายไปคนละเกาะ อาจจะเป็นชายขอบหรือจุดศูนย์กลาง หากคน2คนใช้ตั๋ว3ใบ พวกเจ้าก็จะสามารถไปพร้อมกันได้ แต่พวกเจ้าจะไม่สามารถเลือกปลายทางได้ แต่ว่าหากคนคนเดียวใช้ตั๋ว3ใบแล้วล่ะก็ พวกเจ้าจะไปที่ใดก็ได้ตามต้องการ เกาะจะค่อยๆถล่มจากภายนอก และความยากก็จะมากขึ้น การทำตัวเองให้ได้เปรียบเรื่องตำแหน่งก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมล่ะ ดูตำแหน่งบนแผนที่ดีๆล่ะ และตรงนี้มีเรืออยู่ทั้งหมด 25 ลำ มาเริ่มกันเลยไหม พวกเจ้ารู้กันแล้วใช่ไหม จงเอาชีวิตรอด ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เพราะว่ามันสนุกกว่านะสิ ส่งตัวมา แกกล้าหักหลังฉันเหรอ แกตาย อย่าทิ้งฉันเอาไว้ ความวุ่นวายที่เลี่ยงไม่ได้สินะ ถ้างั้น คังฮาซู ขอร้องละ แค่ครั้งนี้ ช่วยฉัน ไม่สิ ช่วยครอบครัวของฉันด้วย